อ้าวคำที่หนึ่งนะคะคำว่าชาติเพิ่งเข้ามา ชาติ ชาตินะคะ คำที่สองลูก ปลาวาฬนะคะ
อาวา
ปลาวาฬ ปลาวาฬ คำที่สามนะคะลูก
สุนัข สุนัขครับ
จ้ะจ้ะ ค่ะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนเพิ่งเข้ามาสงสารเพื่อนเนาะคำที่สามคำว่าสุนัข
สุ
สุนัข
สุนัข
ค่ะคำที่สามคำว่าสุนัขใครเสร็จแล้วก็ทวนไปก่อนค่ะลูกเผื่อเราเขียนผิดนะคะคำที่สามคำว่าสุนัข คำที่สี่คำว่าข้าว ข้าว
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 ข้าว ครับ
ข้าวลูกข้าวที่เอาไว้
แม่
รับประทานนะลูกเอาไว้กินนะลูก
ไว้กินครับ
จ้ะ อ่ะคำที่ห้าคำว่าพลอยเพชรพลอยค่ะลูกพลอย พลอย
พอรอ
ไม่ต้องสะกดให้กินปิดไมค์ค่ะ
รอ
เชฟพัดปิดไมค์จ้ะที่รัก พลอยอ่ะโอเคนะคะ คำต่อไปคำที่หกนะคะมาสู่คำที่หกแล้วลูกคำที่หกคำว่า ชะอม ชะอม ชะอมนะคะ
ชะอมเหรอครับครู
จ้าชะอมค่ะลูกที่เอามาใส่ไข่ทอดอะค่ะชะอม ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะชะอมเสร็จแล้วยกมือ โอเคเอาคำที่เจ็ด
พลอยต้องสะกดลิ้นไหมครับ
คูปอง จ้า คำที่เจ็ดคำว่าคูปอง
พลอยต้องสะกดลิ้นไหมครับ
คูปอง อะไรนะคะลูก
พลอยต้องสะกดลิ้นไหมครับผม
อะไรสะกดนะคุณครูไม่ได้ยินชัดเลยค่ะ
พลอยต้องสะกดไหมครับผม
ไม่ค่ะหนูเขียนเอาเลยค่ะลูก
ต้องรอเรือสะกดไหมครับ
หนูเขียนค่ะหนูเขียนเอาเลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยเฉลยพร้อมกันค่ะตอนนี้ยังให้เขียนอยู่ค่ะหนูสะกดเอาในใจค่ะลูก พลอยอ่ะค่ะครูปออ้าวงงเลยคราวนี้คำที่หกคำว่าช้าอมนะคะคำที่เจ็ดคูปอง คูปอง คูปองนะคะ
ครูเหรอครับ
คูปองอะค่ะลูกที่ใช้แทนเงินสดอะค่ะเวลาเราแลกไปเล่นเกมไปทานข้าวในห้างอะค่ะเขาเรียกว่าคูปองนะคะ คูปอง ใครเสร็จคูปองแล้วยกมือคำที่7ยกมือค่ะ โอเค คำที่8ค่ะคำที่8มะลิ มะลิ มะลิ อ้าวใครเสร็จมะลิแล้วยกมือ ยกมือค่ะ โอเคนะคะเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวรอกิติรัตน์แป๊บหนึ่งกิติรัตน์กำลังเขียนอยู่
เสร็จแล้วครับ
โอเค ต่อไปคำที่9ค่ะโทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์ อ้าวใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ
โทรศัพท์หรือโทรทัศน์ครับ
โทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์ที่ไว้ใช้โทรค่ะโท
โทรศัพท์หรือโทรทัศน์ครับ
รศัพท์ค่ะโทรศัพท์แบบนี้ค่ะโทรศัพท์ลูก อ้าวใครเสร็จแล้วยกมือโทรศัพท์เสร็จแล้วยกมือ โอเคคำสุดท้ายคำที่10นาฬิกา นาฬิกา นาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะนาฬิกา อ้าวใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ โอเครอเพื่อนแป๊บนึงรอเพื่อนอีก2คนลูก โอเคเดี๋ยวเราจะเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะถ้าทำถูกเป็นไงคะขีดถูกด้านหลังทำผิดกากบาทแล้วก็เขียนคำที่ถูกลงไปนะคะอย่าลืมนะคะมีหลายคนนะคะลืมแก้คำผิดนะคะ อย่าลืมแก้คำผิดนะคะกติกาเหมือนเดิมอ้าวคำที่1ค่ะคำว่าชาติค่ะชัยพัฒน์สะกดคำว่าชาติให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะชาติค่ะ
ชออาตออิติชาติครับ
ค่ะใช่เวลาเขียนอย่างนั้นแต่เวลาสะกดก็คือชออาดอชาตินะคะแต่เวลาเขียนก็ชออาตอเต่าสระอิชาติค่ะถูกต้องค่ะ ใครถูกติ๊กถูกเลยนะคะใครผิดกากบาทแล้วแก้คำให้ถูกค่ะ ต่อไปค่ะพี่คุป ปลาวาฬหน่อยค่ะสะกดปลาวาฬหน่อยค่ะ ชัยพัฒน์ปิดไมค์ค่ะลูกเดี๋ยวเพื่อนเขาจะสะกดแล้วลูก พี่คุปปลาวาฬค่ะพี่คุปเปิดไมค์สะกดคำว่าปลาวาฬหน่อยค่ะ เร็วพี่คุปเร็ว
ผมเสร็จแล้วครับ ผมเสร็จตั้งนาน
สะกดให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะปลาวาฬสะกดยังไง
ปลออาปา โวอาบวานครับ ปาวาน
จ้า ขอบคุณมากปลออาปาวอาลอจุลานะคะวอาลอวานปลาวานนะคะ ปลาวาฬ รอจุฬาสะกดนะคะเป็นมาตราสะกดแม่กลเมื่อกี้ชาติดอเด็กนะคะต่อเต่าสะกดก็เป็นแม่กดนะคะต่อไปกิติรัตน์สุนัขค่ะสุนัข เป็นแม่กกนะคะขอไข่เป็นตัวสะกด
สออุสุนออะขอนักสุนัขครับ
เก่งมากค่ะสออุสุนออะขอนักนะคะ ต่อไปค่ะ กัญญากรค่ะ กัญญากรลูกคำว่าข้าวลูก
ขอ อาวอขาวไม่โทข้าวค่ะ
เก่งมากค่ะข้าวเป็นแม่อะไรคะวอแหวนสะกดเนี่ยแม่อะไรคะ แม่อะไรคะลูก วอแหวนแม่อะไรใครตอบได้มั่งวอแหวนแม่อะไรคะลืมกันไปแล้ว
โอค่ะแม่กงครับ
เก่งมากขอบคุณค่ะวอแหวนแม่เกิลนะคะ จ้า ต่อไปนะคะ พรวิไลจ้าพรวิไลสะกดคำว่าพลอยหน่อยค่ะลูก
พรอยพลอยค่ะ
ค่ะเป็นมาตราอะไรคะพลอยเนี่ยมาตราอะไรลูกมาตราแม่อะไรคะยอยักษ์สะกดเนี่ย มาตัวสะกดจะอยู่เก่งมากค่ะแม่เกยเพราะ
เกยค่ะ มะเก ยค่ะ
ตัวสะกดจะอยู่ด้านหลังนะคะให้เด็กๆดูด้านหลังยอยักษ์สะกดอยู่แม่เกยต่อไปวารินช่วยครูองุ่นหน่อยชะอมค่ะชะอมสะกดชะอมให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ วารินเปิดไมค์สะกดคำว่าชะอมหน่อยค่ะลูก
ชออะชะ อ โอมอมชะอม
เป็นมาตราอะไรคะลูก มาตราแม่อะไรคะ ตัวสะกดแม่อะไรคะลูก
ค่ะ
เก่งมากค่ะ แม่กลม ต่อไปกันกับกรค่ะครูปองค่ะลูก กันกับกร
คออูคูปอองอปองคูปองค่ะ
แม่อะไรคะ มาตราสะกดแม่อะไรคะครูปองเนี่ย
แม่กงค่ะ
เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่กงงองูสะกดนะคะ ต่อไปใครจะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวครูองุ่นหาก่อน ผู้โชคดีเป็นใครเนาะ พุทธิพัฒน์ พุทธิพัฒน์ช่วยหน่อย มะลิ พุทธิพัฒน์มะลิ
มออะมะลออีลิมะลิ
มะลิเป็นมาตราสะกดแม่อะไรคะ มีไหมอ่ะ มีตัวสะกดไหมมาไหมคะ มีแต่พยัญชนะต้นกับสระแสดงว่าเป็นแม่
แม่กง แม่กงครับคุณครู
ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ถูกแม่อะไรคะ
ไม่มีตัวสะกดครับ
ไม่มีตัวสะกดใช่ค่ะ เป็นแม่อะไรคะ ใครช่วยเพื่อนได้มั่งลูก
แม่กอกาค่ะ
แม่กอกาค่ะ
จ้า เก่งมาก แม่กอกานะคะ ไม่มีตัวสะกดเนาะ อ่ะ ต่อไปพิมพ์วรันช่วยหน่อย โทรศัพท์ โทรศัพท์จะรู้
โท โตโอโท รออะละ
อ่ะ
สออีทอสะ
สออะพอ ศัพท์ทอทหารการันนะคะ
สะ
โทรศัพท์เขียนอย่างนี้นะคะสระโอทอทหารรอเรือโทนะคะ ระกึ่งเสียงสอสลามิหันอากาศพอพานทอทหารการันลูกโทรศัพท์ทอโอโทรออะระสออะ บอศัพท์นะคะ เวลาเป็นคำอ่าน ตัวที่เป็นการันคือตัวทอทหาร ต่อไปค่ะ สรัญญชาตินาฬิกาหน่อยค่ะ
นออานาลออีลิกออากานาลิกา
เก่งมากค่ะ นาฬิการอนอนารอจุฬานะคะ รออีกลิกอกา มาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ นาฬิกา แม่อะไรคะลูก
กอกาค่ะ
เก่งมาก แม่กอกาไม่มีตัวสะกด เมื่อกี้โทรศัพท์แม่อะไรลูก โทรศัพท์แม่อะไร
แม่กบค่ะ
เก่งมากค่ะ พอพานเป็นตัวสะกดนะคะ เราไม่นับตัวการัน เพราะเป็นตัวค่าเสียงนะคะ พอพานเป็นตัวสะกดก็คือ แม่กบนะคะ เสร็จยังคะลูก